จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะครับควบคุมสูงสุดและเข้มงวด เดี๋ยวคุณผู้ชมรอจับตานะครับผ่านหน้าจอเนชั่นทีวีเพราะว่าเดี๋ยวทางศบคเนี่ยจะมีการแถลงข่าวเรื่องของสถานการณ์ประจำวันด้วยนะครับเกาะติดความเคลื่อนไหวกับเราเอาไว้ แต่ว่าช่วงนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆ ร่วมกันฉลองครบรอบ 50 ปีเนชั่นนะครับในเดือนนี้ Happy Shopping ยกขบวนสินค้ามากมายลดสูงสุดกว่า 85% ยังมีต่อที่ 2 ด้วยนะครับ รับส่วนลดทันที 100 บาท เมื่อซื้อครบ 2,000 บาท กับสินค้าที่ร่วมรายการโปรโมชั่นถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ
รอบ 50 ปีเนชั่น Happy Shopping ยกขบวนสินค้ามากมายลดสูงสุดกว่า 85% อาทิเช่นไวต้าเดลี่ 2 กล่อง แถมฟรี 1 กล่อง รับเพิ่มอีก 1 กล่อง เหลือเพียง 990 บาท บอนแบบเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปผสมโสม 3 กล่อง แถมฟรี 3 กล่อง รับเพิ่มอีก 1 กล่อง พิเศษ 1,690 บาท Ultimate C ไวต้าพลัส 4 กระปุก แถมฟรี 3 กระปุก รับเพิ่ม 1 กระปุก พิเศษ 1,199 บาท ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร